เอาละสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม Chai YimChang กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับผมแต่ไม่รู้จะกลับมาตอนไหน เอ๊ะ เอาเอาใหม่เอาใหม่ ตอนนี้ผมก็กลับมาแล้วนะครับผม แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะหายไปอีกหรือเปล่านะครับ ก็ อืม จริงๆก็ภารกิจของผมก็ยังไม่เสร็จแล้วครับ ก็ผมมีอยู่สองภารกิจนะครับผมที่ผมจะต้องไปทำนะครับผม คือภารกิจแรกนะครับผมเป็นภารกิจส่วนตัวนะครับผมเป็นภารกิจเกี่ยวกับโรงเรียนนะครับ งานโรงเรียนอะไรต่างๆนานานะครับ แล้วก็ภารกิจที่สองครับผม
Danny, I've spotted reinforcements on the road heading your way.
ก็อย่างที่เห็นไปนะครับผมว่าภารกิจที่สองนั้นคืออะไร <laughs> แต่ไม่เป็นไรผมผมกลับมาแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับผม แต่เป็น Minecraft เอาชีวิตรอดที่มั่วด้วย mod นะครับผมก็ลง mod มั่วๆไปนะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ จริงๆเมื่อกี้ผมก็อัดมาแล้วนะครับผมแต่ว่าแม่ง fail โอ้ตายห่า ผมก็เลยแบบว่าต้องมาอัดใหม่นะครับ อัดใหม่ก็อัดใหม่นะครับถ้าถามว่าผมใช้ mod อะไรบ้างนะครับผม เยอะมากนะครับผมผม โอ้โหมันเป็นจากการแบบมั่วนะครับผมมั่วในการลง mod นะครับก็ถ้าถ้าใครอยากจะได้ mod ที่ผมเล่นอยู่นะครับผม ก็ไม่รู้จะให้ได้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายามหาให้นะครับ เพราะว่าบาง mod นี่ผมก็ไม่ได้เป็นคนหาเองนะผม mod เพื่อนผมมันอยู่ดีมันก็ส่ง mod มาให้ อยู่ดีเพื่อนผมมันก็ส่ง mod มาให้ผมนะ เสียงแหลมอีกแล้ว <coughs> โอ้แต่มันต้องตัดไม้ก่อนไม่ใช่เหรอวะแต่ว่าเราก็มีไม้แล้วนะครับ อันนี้แร่อะไรนะ น่าจะเป็นแร่ mod นะครับ ถ้าว่าคือแร่อะไรอยากจะถามผมผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคือแร่อะไร มันน่าจะเป็นแร่ mod โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเอ้ยไม่ใช่ตัดเอาขุดไปเยอะๆเลยดีกว่านะโอเคเดี๋ยวลงไปกันเลยดีกว่าแล้วผมมาเกิดอยู่บนภูเขาแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวนะเมาส์ผมเป็นอะไรวะเนี่ยโอเคมา ได้เวลาตัดไม้ทำลายป่ากันแล้วนะครับมาเดี๋ยวผมตัดไม้กันเลยดีกว่า โอเค ตัดไม้ <laughs> ถ้าไอ้ควานไม้นี่ผมไม่สามารถตัดได้ครับเดี๋ยวผมให้ดู อ่ะเอาว่ามันทำไมมันตัดไม่ได้ครับเนี่ยมันเป็นเพราะว่าผมลงไอ้ World Edit ไปนะผมเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องใช้ขวานหินเท่านั้นนะผมในการในการตัด แต่ไม่เป็นไร มาเถอะ ไม้มันจะเยอะแค่ไหนผมก็ไม่เกรงกลัวนะโอเคผมว่าผมไปหาที่ปักหลักในการสร้างบ้านดีกว่านะแล้วทำไมมันมีแต่ไบโอมอันนี้เนี่ยผมรู้สึกผมไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่อุ๊ยอะไรวะนะ มันมันจะฆ่าผมหรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมตั้งเตียงไว้ที่นี่ก่อน มันจะฆ่าผมหรือเปล่าวะ มันเป็นไอ้พวกมอดปืนนะฮะ มอดปืนที่ผมลง ไหนดูดิ อุ้ยอู้อู้ตีแรงอยู่ตีแรงอยู่ แป๊บหนึ่งถ้าจำไม่ผิดมันมันจะมีแบบ มันจะมีปืนอยู่ข้างในเนี่ยผมจำได้ผมผมลองเข้ามา ดูอยู่ อ้าวอ้าวอย่างนี้กูก็ กูก็จิกได้เดี๋ยววะไปช่องเก็บของผมจะเต็มโอเคเดี๋ยวผมไปนอนแป๊บนึงมันตีแรงมากอะผมไม่สามารถสู้กับมันได้นะขึ้นมาอีกได้ไหม น่าจะได้แล้ว โอ้โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันตีโคตรแรงขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับ <laughs> นี่ไง โอเคก็ทำแบบนี้ก็ได้ใช่ป่ะเอามามันมีอีกกล่องหนึ่ง โอเคขอบคุณมากครับผม มีอีกไหม น่าจะหมดละไม่มีละ ขอบคุณมากครับที่ให้ของผมมาโอ้โห มีแต่แบบพวกมอดมีแต่แบบพวกปืนทั้งนั้นเลย ปืนสไนใช่ไหมเนี่ยผมไม่รู้ ไม่รู้แล้วก็ไม่อยากรู้ด้วยนะครับได้เพชรมาหนึ่งเพชรนะครับ หนึ่งอันอ่ะ achievement ปลดล็อกทันทีวางเมาส์ก่อนผมมีอยู่สองเมาส์อยู่บนโต๊ะโอ้ยทำไมสายเมาส์ผมเป็นอย่างนี้เนี่ยเอ้ย โอ้โอเคไปได้มาตัดไม้เออเดี๋ยวผมไปลงเหมืองก่อนดีกว่าเออเดี๋ยวค่อยมาสร้างบ้านถ้ำอยู่ไหนวะ เออ เอ้ย ผมว่า ผมมีเหล็กอยู่นี่หว่าไอ้เหล็กที่มันมันมันแถมมาแบบอยู่ในไอ้ป้อมปราการนั่นน่ะ เออเอามาตัดขนแกะไง เออ มันมันต้องใช้กี่อันวะเออสองอันเนี่ยว่ะ อ่ะแกะมาเนี่ย ขอตัดขนแกะนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บไป มานี่แกะมาเนี่ย ได้แค่อันเดียวอ่ะ มาขอสองอัน โอ้โหเอ้ยมาเนี่ย ตัวที่สาม อะไรวะเนี่ยคือมันมันได้แบบ คนละตัวเหรอเออเพราะฉะนั้นผมก็จะเดินมั่วๆนะผมจนกว่าผมจะเจอแบบพวกถ้ำนะโอ้ยผมไม่มีกระดูกด้วย โอเคได้เวลานอนผมละ โอเคเดี๋ยวมันจะมืดเกินไปคือผมขออนุญาตใส่แบบว่าเวลาตายของไม่ตกแล้วกันนะครับมันจะได้ไม่ไม่ลำบากมาเก็บของนะครับ โอเคนั่นใช่ไหมไม่ใช่นั่นมันทราย เอ้ยนี่ไงโอ้โห นี่ไงถ้ำสุดที่รักของเรา โอ้ยค้างอะไรวะโอ้โหแล้วมันเป็นถ้ำอย่างเงี้ยบ้าเปล่าวะ เออลงตรงนี้ได้โอเคโอ้ยตายตายตาย โอเคได้เวลาขุด ได้อะไรมาเนี่ย แม่พิมพ์หล่อ อ๋อใช่ผมลืมบอกไปผม ผมลงอ่า Data Pack นะครับที่แบบว่าขุดแร่แล้วมันจะได้แต่ของอะไรไม่รู้เนี่ย ได้อะไรเนี่ย ควอดเนเธอร์ อันนี้อะไรเนี่ยโอ้โห พวก netherite มันอะไรเนี่ย โชคลาภโอ้โห มันมันแค่แบบ fortune หนึ่งอะ ได้อะไรเนี่ย ได้พลั่วโอ้โห โอ้ยได้ ender pearl ด้วย อุ้ย ได้คบเพลิงแล้วเราได้อะไรมาด้วยอะ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้เราก็ได้คบเพลิงมาละโอเคได้เวลามาขุดต่อโอ้โหมันเยอะมากเลยนะ โอ้โหได้กันไฟซะด้วย ได้เหมือนเสื้อ มันแตกต่างกันยังไงอะ <laughs> ได้ไปอีกแล้วโอ้ ไอ้ไอ้พวกแม่พิมพ์หล่อเนี่ยผมไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่มันเอาไปแค่แบบ ทำแบบพวกลายชุดเกราะเฉยๆอะ ไม่ได้สนใจอะไรขนาดนั้นอะ อันไหนที่มันสำคัญเนี่ยผมเอาไปหมด อันนี้สำคัญ อันไหนที่ไม่ค่อยสำคัญไม่เอาไป อันนี้ก็สำคัญอันนี้ก็สำคัญ เตาหลอมไม่รู้อะเอาเอาไปก่อนอันนี้สำคัญอยู่โอเคผมไม่รู้ว่าทางกลับบ้านอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นก็ ทับคิว ทับคิวไม่ได้เลยมันต้องทุบเตียงทีแล้วก็ทับคิว โอเคแล้วผมก็ไม่แล้วผมก็ไม่รู้ว่า ไอ้ที่ปักหลักของผมมันอยู่ตรงไหน ใช่เปล่าวะเออนั่นไงเจอแล้วโอเค ไม่ได้อยู่ไกลอะไรขนาดนั้นโอเคนะผมก็สำหรับคลิปนี้มีไว้เท่านี้แล้วกันนะผมเดี๋ยวผมมาต่อ part สองนะผมเดี๋ยว part สองเดี๋ยวผมมาสร้างบ้านแล้วกันนะผม สำหรับ part นี้นะผมจบไว้แค่นี้นะผมเจอกันใหม่นะผมสวัสดีครับ